สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมนุษย์เงินเดือนอีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้นะครับเป็นวันหยุดอ่าวันอาทิตย์นะครับ วันมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะครับเนาะมื้อนี้นะครับสิพาไปยะไปปรับสภาพดินนะครับ ก่อนจะปลูกอ้อยนะครับ โดยใส่ขี้ไก่นะครับขี้ไก่ที่ ไป รับซื้อมาจากอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ จากคนรู้จักเนาะครับเนาะ ขี้ไก่นะครับเป็น ปุ๋ยอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ ซอยปรับสภาพดินนะครับให้ดิน มันมีความ อ่าอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ เพื่อให้จะให้พืชของเราที่จะลงต่อไปเนี่ย นะครับ ได้รับสารอาหารนะครับอย่างเต็มที่นะครับ เพื่อจะให้ เพื่อจะให้พืชผลพืชพืชพันธุ์พันธุ์ของเราเอาลิ้นพันกันนะครับ พืชพันธุ์ของเราอะครับงามขึ้นนะครับ ซึ่ง อ่า มีความเชื่อกันว่านะครับขี้ไก่เนี่ยมันมีอ่าตัวไนโตรเจนนะครับซอยนะครับเฮ็ดให้พืชเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เดี๋ยวจั่งใดเนี่ย ตอนนี้นะครับกำลัง จะออกจะเดินทางออก อ่าไปไร่นะครับ ตอนนี้เอาขนขี้ไก่ขึ้น ขึ้นสลีรถเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเรานะครับ เรา เราจะใช้รถรถไถรถไถนะครับ ต่อกับสลีนะครับพ่วงไปนะครับเนาะ ซึ่งแต่ละเที่ยวนะครับ อาจจะเสียงดังจักหน่อยนะครับ เพราะว่าให้คนมา รีโนเวทบ้านพอดีนำนะครับ ได้ยินเสียงผมอยู่เนาะนะครับ กะ เดี๋ยวจังใดนะครับก็จะ ติดตามนะครับอยู่อยู่ที่ไฮนะครับผม นี่นะครับเราก็ได้มาฮอดไร่แล้วนะครับ ก็ได้นำขี้ไก่นะครับ วางยายแต่ละจุดนะครับ เพื่อที่จะ แกะสอบออกนะครับ แล้วก็ดึงยายไปนะครับ แต่ เอากะว่าให้มันได้หลายที่สุดนะครับ แต่คิดว่าคือสิบ่ทั่วไร่ดอกนะครับ แต่ว่าก็คือ เอาให้มันได้หลายที่สุดนะครับ มื้อนี้ก็ได้จ้างน้องมาซอยนะครับสองคนนะครับ บางหันก็ หนักพอสมควรอยู่นะครับ เพราะว่ารถก็ติดหล่มครับเมื่อคืนฝนตกนะครับ ก็ได้ออกมา ก็ซอยกันเอารถขึ้นจนสำเร็จนะครับ เราก็ดึงยายแบบนี้นะครับ ครับสำหรับแปลงนี้นะครับก็จะเอาไว้ปลูกอ้อยตุลานะครับ ทั้งเบิดนี่นะครับในแปลงนี้นะครับมีทั้งหมดเนี่ยครับประมาณเก้าไร่นะครับเนาะซึ่งอ่าไร่นี้ก็บ่แม่นไร่ของผมหรอกครับก็คือเป็นไร่ของญาตินะครับเพิ่น เพิ่นเอามาเพิ่นมีความจำเป็นเรื่องเงินนะครับเพิ่นก็เลย มามามาขอจำนะครับผมก็เลย ไปกู้เงินนะครับ สองแสน บาทนะครับมา จำให้ตรงนี้เพื่อที่จะเฮ็ดนะครับก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับก็ก็ก็รอวันไถ่ถอนจากเพิ่นนะครับ ซึ่ง ในครั้งนี้ก็ได้ ในในในปีนี้นะครับก็จะลงอ้อยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็ลงแต่มันนะครับเพราะเราจะปลูกพืชสลับกันนะครับ สลับกันไปสลับกันมาเพื่อที่จะให้มีการปลูกพืชหมุนเวียนนะครับเพื่อจะ ให้มีอ่าแร่ธาตุมีปุ๋ยนะครับ มันจั่งบ่แม่นมันจั่งบ่เป็นพืชชนิดเดียวมากเกินไปนะครับเราก็เลยจำเป็นนะครับต้องปลูกพืชหมุนเวียนนะครับเพราะว่าเราลงมันแล้วแปลงนี้แล้วทีนี้เราก็ ปีนี้นะครับเดือนประมาณเดือนหน้าเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาเนี่ยครับเราก็จะลงอ้อยนะครับในแปลงตรงนี้นะครับประมาณเก้าไร่ครับ นี่นะครับก็เป็น อ่าเนื้อเนื้อขี้ไก่นะครับที่เราไปรับมานะครับจาก อ่าที่เพิ่นเอามาขายนะครับเพิ่นก็รับมาขายคือกันนะครับเราก็ไปขอไอ้ไปถุงละยี่สิบสองบาทนะครับ เราก็ดึงใยแบบนี้นะครับ ดึงใยไปเรื่อยๆนะครับเพิ่นก็ให้เพราะว่าเราก็จะมีการไถอีกนะครับเพื่อที่จะให้ขี้ไก่มัน เข้ากันกับดินเพื่อที่จะพืชเรา สิ่งที่เราจะปลูกต่อไปก็จะได้ กินนะครับ กินกินปุ๋ยจากขี้ไก่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ขี้ไก่ที่เราย้ายไว้แล้วนะครับ นะครับ ก็จะ ลงตกลงสู่หน้าดินแบบนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราได้เอาผานสามนะครับผานสาม ของรถไถใหญ่นะครับมาลงเพื่อที่จะ ไถได้ลึกขึ้นนะครับบัดทีนี้เราก็เอาขี้ไก่นะครับมา มาย้ายนะครับตรงพื้น พื้นที่ตรงนี้นะครับไปนี้อีกรอบนึงเนี่ย เราก็จะมีการเอาผานหานะครับมาลง ไถเพื่อที่จะเตรียมปลูกนะครับ หลังจากที่ไถ ไถอีกรอบนึงแล้วเราก็สามารถปลูกได้เลยนะครับซึ่งก็ต้องรอเวลานะครับ ฮอดอ่าช่วงที่ รถปลูกว่างนะครับเราก็จะสามารถปลูกอ้อยได้นะครับ ครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับที่ผมมานำเสนอในเรื่องของการเตรียมดินนะครับ เพื่อที่จะปลูกอ้อยนะครับ ในปีนี้นะครับของช่วงปลายปีนะครับ ตุลาพฤศจิกาธันวานะครับ สามารถ อ่าปลูกได้เลยนะครับ ช่วงนี้คือเขาเจ้าเอิ้นมาอ้อยอ้อยตุลานะครับ สามารถปลูกในช่วงนี้นะครับเนาะซึ่งพันธุ์อ้อยเฮาก็มีไว้อยู่แล้วนะครับ อยู่อยู่ไฮ่นะครับ ในอ่า อี พี ต่อไปผมจะพาไปเบิ่งในการของตัดลำอ้อยนะครับ แล้วก็ขนอ้อยมาไว้ไฮ่นะครับสำหรับ อี พี นี้กะจังใดกะ ฝาก ติดตามกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนำนะครับ เด้อสำหรับช่องมนุษย์เงินเดือนสร้างตัวนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับกา ขอบคุณสำหรับ อี พี แรกที่ท่านผู้ชมนะครับ ได้ให้ความสนใจนะครับ ได้ได้ให้ความสนใจในเรื่องของการทำคลิปในครั้งแรกนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือเสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็จะกลับบ้านนะครับ ไปกินข้าวก็จะใกล้เที่ยงพอดีนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับผมให้ผมนำในด้วยครับเด้อสำหรับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ